คิมมินแจนะครับกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ของสโมสรนาโปลีให้คำตอบอย่างชัดเจนแล้วในกรณี กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ ปฏิเสธเด็ดขาดปูดเงื่อนไขอาร์เซนอลเมินใส่ใจสัญญาใหม่ซาก้า เดลิเมลนะครับระบุว่าอาร์เซนอลไม่ปลื้มความต้องการของบูกาโยซาก้าและปฏิเสธที่จะระบุเอาไว้ในสัญญาใหม่ของดาวเตะผิวสีแม้จะประสบความสำเร็จจับเขาลงน้ำหมึกก็ตาม บูกาโยซาก้านะครับตกลงรับใช้ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อไปอีกอย่างแน่นอนเมื่อจรดปากกากับต้นสังกัดแห่งกรุงลอนดอนต่อไปอีกสี่ปีเพิ่มเติมจากที่จะหมดสัญญาหลังจากจบซีซั่นหน้า ขณะเดียวกันนะครับมีการยืนยันว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษได้ค่าแรงเพิ่มจากสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์เป็น สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์โดยปีกขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจะรับใช้สังเวียนแข้งเอมิเรตส์สเตเดียมต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามนะครับเดลิเมลเผยว่าก่อนที่ทั้งสองฝ่ายนะครับจะตกลงสัญญากันได้ลุล่วงเอเย่นของบุกโยซาก้าขอให้อาร์เซนอลใส่เงื่อนไขฉีกค่าสัญญาเอาไว้โดยเอเย่นของทางบุกโยซาก้านะครับขอให้อาร์เซนอลใส่เงื่อนไขการฉีกสัญญาเอาไว้ให้ด้วยแต่ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับบอกปัดเนื่องจากต้องการกุมความได้เปรียบในเรื่องสัญญาของนักเตะเอาไว้และเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะเพราะไม่เช่นนั้นทางฝั่งของซาก้านะครับจะมีอำนาจกำหนดอนาคตการค้าแข้งของเขาได้มากกว่า ถึงขนาดนี้นะครับซาก้านะครับลงเล่นให้อาร์เซนอลไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนัดและสำหรับซีซั่นนี้นะครับเขามีผลงานยิงได้ สิบสี่ ประตูและ สิบเอ็ด แอสซิสต์ในการลงสนามทุกรายการ บาเยิร์นแซงแชมป์นาทีสุดท้ายบทสรุปโคตรดราม่าบุนเดสลีกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ถือเป็นฤดูกาลที่ดราม่าสุดๆและลุ้นระทึกจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประจำปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับบาเยิร์นมิวนิกแซงบูรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์สมัยที่ สามสิบสอง และถือเป็นแชมป์ฤดูกาลที่ สิบเอ็ด ติดต่อกันด้วยผลต่างประตูได้เสียดีกว่าเสือเหลืองจากประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบเก้า ของจามาลมูเซียล่ากดบอลเสียบมุมส่งเสือใต้บุกเชือดโคโลน สองประตูต่อหนึ่ง เกมสุดท้ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทางฝั่งดอร์ทมุนด์ถือถาดแชมป์อยู่ในมือตอนแรกแต่กลับทำได้เสมอกับไมล์ศูนย์ห้าไป สองประตูต่อสอง ทั้งที่เกมนี้พวกเขาขอแค่ชนะก็จบแล้วและจะได้แชมป์ที่รอคอยมาตั้งแต่ฤดูกาลที่ สองพันสิบเอ็ด ถึงสองพันสิบสอง โดยที่ไม่ต้องไปลุ้นผลของบาเยิร์นซึ่งแน่นอนว่าการได้แค่รองแชมป์ครั้งนี้โทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองเพราะดันปล่อยให้คู่แข่งยิงนำไปก่อนถึงสองลูก ขณะที่ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับท็อปฟอร์มสุดๆช่วงท้ายซีซั่นคว้าชัยชนะรวดห้านัดติดจบที่อันดับสาม ควงยูเนียนเบอร์ลินทีมอันดับสี่นะครับ บาเยิร์นและดอร์ทมุนด์คว้าตั๋วลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าโดยที่ไลป์ซิกนะครับยังมีลุ้นแชมป์เดเบโบคาอีกรายการด้วยนะครับซึ่งพวกเขาในฐานะแชมป์เก่ามีคิวลงเตะเกมรอบชิงกับไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตในวันเสาร์ที่สามมิถุนายนขยับมาดูโซนล่างในตารางบ้างนะครับชาลเก้ศูนย์สี่ แฮร์ธ่าเบอร์ลิน จบอันดับที่สิบเจ็ดและสิบแปดตามลำดับตกชั้นไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาสอง ในฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้ว ราชันสีน้ำเงินนะครับล่วงอีกทีมหลังจากที่กลับมาโลดแล่นในเวทีบุนเดสลีกาได้แค่เพียงฤดูกาลเดียวส่วนหญิงชรานี่คือการตกชั้นจากบุนเดสลีกาครั้งแรกในรอบสิบเอ็ดปีของเขา เปิดปากแล้วคิมมินแจตอบชัดหลังถูกลือกับแมนยู คิมมินแจนะครับกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ของสโมสรนาโปลีให้คำตอบอย่างชัดเจนแล้วในกรณีตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังถูกรายการทีวีของประเทศยิงคำถามใส่ คิมมินแจนะครับกองหลังวัย ยี่สิบหก ปี ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในการค้าแข่งกับลีกอิตาเลียนซีซั่นแรกหลังมีส่วนร่วมสำคัญช่วยให้ทีมจากเนเปิลได้แชมป์ซีรีอา กระทั่งถูกเผยว่าได้รับความสนใจจากผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังถูกดึงตัวมาจากเฟเนบาเช่นะครับ ให้เป็นตัวแทนของคูลิเบลี่ ที่ย้ายไปร่วมทีมเชลซีดาวเตะพลังโสมได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกเมืองพิซซ่ามากถึง สามสิบสี่ นัดจาก สามสิบเจ็ด นัดและถูกสื่อแฉว่ามีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบแปด ล้านยูโรซึ่งมีผลบังคับใช้ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ต่อจากกรณีดังกล่าวเดโลสปอร์ตนะครับรายงานว่านาโปลีพยายามจับคิมมินแจต่อสัญญาใหม่เพื่อไม่ให้นักเตะย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากเชื่อว่าเอริกเทนฮากกุนซือดัต ต้องการเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่จับคู่กับลิซันโดมาติเนสแทนวารานที่อยู่ในช่วงโรยลา กระทั่งล่าสุดนะครับรายการทีวีของเกาหลีใต้ได้สอบถามนักเตะดังของประเทศว่าจะเล่นให้กับสโมสรไหนในซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ และคิมตอบชัดๆว่าเอเย่นต์ของผมอยู่นอกภัตตาคารไปถามเขาดู สมิธชี้ขุนพลเลสเตอร์ต้องการเสียงเชียร์จากแฟนๆ ดีนสมิธนะครับกุนซือเลสเตอร์ซิตี้เผยว่าเหล่าผู้เล่นเดอะฟ็อกนะครับต้องการได้กำลังใจจากแฟนบอลเพื่อปลุกเร้าพาทีมรอดตกชั้น เลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ในสถานการณ์ล่อแร่นะครับต่อการตกไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าโดยตอนนี้นะครับรั้งอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางมีคะแนนตามหลังเอเวอร์ตันโซนปลอดภัยอยู่สองแต้ม ซึ่งเงื่อนไขของเดอะฟ็อกนะครับที่จะรอดตกชั้นนะครับอันดับแรกนะครับต้องเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ได้ซะก่อนแล้วไปลุ้นผลของการแข่งขันคู่เอเวอร์ตันให้ไม่สามารถเอาชนะบอร์นมัธได้ ทางดีนสมิธนะครับกุนซือจิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับได้ส่งสารถึงแฟนบอลก่อนหน้าที่จะพาลูกทีมเตะนัดสุดท้ายซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าต้องการเสียงเชียร์จากแฟนบอลเพื่อหนุนหลัง เราต้องการพวกเขาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อหนุนหลังเหล่าผู้เล่นหนุนหลังเหล่าสตาฟหนุนหลังสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ เราทั้งหมดต่างอยู่ในสถานการณ์ปัญหาเหมือนกันเราต้องการได้ผลการแข่งขันเพื่อความอยู่รอดบนเวทีพรีเมียร์ลีกและทางเดียวที่เราจะทำได้นั้นก็คือต้องร่วมมือผนึกเป็นแผ่นเดียวกันและผมไม่สงสัยเลยว่าเราจะทำไม่ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ